เฮ้ย what the fuck what the fuck what the fuck อย่าชนกู
อุ้ย
ลุก
เดี๋ยวผีเหรอ่ะ
ลุกลุกคือโย
อยู่ไหนวะอยู่ไหนมันมาอย่าง
ไม่มีไม่มีรอเล่น พูด ตัวเฮีย่
เย็ดแม
โว้ยโว้ว
อีสัตว์
อุ้ย โอ้
แล้วไงวะเราแค่ต้องเอาของใส่รถเหรอ
ใช่เกมไม่มีอะไรก็แค่
ใช่ก็ไปหาของที่ดอก
ถูกต้องครับ เฮ้ยเสียงอะไรวะ อ๋อ มันหยิบยากเหมือนกันนะเนี่ย600 บาทครับ ทำได้ดีนะ
เปิดประตูไงวะ
นี่มันมืดมากเลยวะ มืดจนกูเห็นฝุ่นที่เกาะจอตัวเอง
ไปแล้ว
ปัดฝุ่นบนหน้าจอแป๊บนึง
เฮ้ยอะไรเนี่ยแก้วเอาไปทุบกุญแจดิ
อะไร
กูจะไปทุบกุญแจ
ทุบกุญแจคืออะไร
เนี่ย
ได้เหรอ
ไม่รู้
เสียตังค์ไปได้มา31 บาทเอ้ยไม่เสียตังค์
โอเค
ไหนไม่มีผีเลย
ไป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  เกมนี้มีผีด้วยเหรอไม่มีนะ เฮ้ย
อะไรวะ
ไม่มีไม่มี เข้าได้เลยไม่มี เอาไปไหนกัน อ้าว อีสัส เฮ้ยข้างบนมีของครับ
ไหนไหนไหนรถอะ
อยู่นู่นนะเด็
ไม่ได้เอามาด้วยเลย
อุ้ยจะ โหลิงเสียมูลค่าเลย เฮ้ย what the fuck what the fuck what the fuck อย่าชนกู
อุ้ย
ลุก
เดี๋ยวผีเหรอ่ะ
ลุกลุกคือโย ไอ้เหี้ยตายเลย
ไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว
เฮ้ย
มันมาแล้วนะ
มาแล้ว
เอารถไปส่งเอารถไปส่ง
โอ้โหเกือบ เอาอะไร มึงเล่นอยู่อีกเหรอ โอเค โอเครู้เรื่อง ไอ้เหี้ยแม่งแคมป์ มันต้องกดปุ่มอะ ปุ่มตรงจอนั่นแหละ
แล้วโอ้โหมันมานั่งอยู่ในรถอย่างนี้เลยนะ
โอเคมันไปละ
ไปออกไปแล้วออกไปแล้วออกไปแล้ว
ได้อยู่
ก็ต้องทำอะไรวะ
เฮ้ยเอาเชี่ย
เฮ้ยอ๋อ อ๋อเอากลับเข้ารถเอาหัวกลับเข้ารถแล้วเกิด
ไอ้ทันตายแล้วเหรอ
โอเค ตายแล้ว
ไอ้
ท่านบอกให้กดปุ่มอะไรสักอย่างกดปุ่มแล้วจะจบเลยอะไรนี่แหละ มีเลขหนึ่งข้างบนต้อง
กูต้องเอา
เฮ้ย
เก็บไอ้ทันกลับมาหรือเปล่า
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ชิป
โอ้โห my god
ปุ่มอะไรวะ
เฮ้ยมา
อ๋ออ๋อรู้แล้วรู้แล้วกูกดปุ่มได้แล้ว
อุ้ย สวยครับ
กดออก
ประตูฝืดจัด เสียงอะไรเฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไร เฮ้ยเฮ้ยเป็ดเดินได้
เฮ้ยเชี่ย
อะไรจับมันดิจับมัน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 จับดิจับ
ตกใจ โอเค กูไปแล้วเจอกัน
จับมันช่วยกู
จับได้เหรอจับได้เหรอจับได้เหรอ
จับได้เหรอเชี่ยโอเคไปวันละหนึ่ง
มันเป็น Predator ไอ้สัสไอ้
เฮ้ย
มันคือ
ชิบหายแล้วกูทำไง
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ย เชี่ยเชี่ยเชี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอามันหยุดไล่แล้ว อ่าเราต้องอย่าไปทำอะไรมันปะ เนี่ย
เออ พ่อมึงไอ้ตามกูไอ้สัส
เหี้ย โชคดีเว้ยไปละ
อย่างหลอนเลยไอ้เหี้ย
ไปละเจอกัน 6,900แล้วไข่อีก200ปึ๊บ เอาแล้วเป็ดไปไหนแล้ว
ไม่รู้
อุ้ยนี่ไงได้แล้ว โอ้ยนี่ไงได้แล้ว
อ๋อเนี่ยมันมีเทโชผ่านด่าน
เฮ้ยเฮ้ยเอาหัวคิวมาใส่ด้วย หัวโคตรออกมาก่อนระวัง อ่า
เกิดแล้วเกิดแล้ว
สวย ห้องน้ำอีกแล้ว
ทางนี้ไปไหนวะเนี่ยเทโท เฮ้ยกูได้วายมา2,000
เฮ้ย
What?
ได้ยินเสียงได้ยินเสียง
มา go go go
ต้องเอารถไปบ้างหรือรถจะจอดที่นี่
ได้ได้ได้มากูเอง
เฮ้ยตรงนี้มี600 บาท อุ้ย เอ้า เฮียตายเลย
โดนอะไรวะ
<laughs> กู <laughs> ถือของหันมาโดนคิว ตายเลยไอ้เหี้ย โดนของกระแทกก็ตายเหรอเนี่ย
มันชุบ
What the
มันชุบได้ป่าวะ
แล้ว
กูเกิดมาเลือดเหลือหนึ่งเมื่อกี้
ห้องนี้มีคนวะ ใช่ป่ะ เฮ้ยมีคนจริงไอ้
ฮะ
มีคนอยู่ในห้อง
ไหนวะ
เราไปดูดิ อ้าวไปไหนแล้ว อ้าวหายไปแล้ว เคลียร์เคลียร์เคลียร์ หยิบของได้เลยครับ
ไอ้เหี้ยหาปั่นนะ
อุ้ยเหี้ยมาแล้ว
ไอ้เหี้ย
no
อะไรวะ
ไม่รู้
ไอ้เหี้ยนี่ร้อย
ไม่มีกูเมื่อกี้กูปั่นเล่น หยิบของดีกว่าโอ้ จะได้ชุบคิว
เอามันดูได้ด้วยเหรอมาละมาแล้วมึงมาแล้วไอ้เหี้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เอาเหี้ย2,800กูหายไปเลยสัส
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ยกอกอึ๊บแม่ทหาร
มอนไปไหนหรอวะ
มันเดินไปทางประตูอ่ะเดินมาที่เก็บรถเราอ่ะ
ไม่มีนะ มีแต่เป็ด เอา
ไปแล้ว2,500
เฮ้ย
อะ
เย็ดแม่แก้วแตก
เข็นรถจากด้านข้าง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ โอเค หัวคิวอยู่ข้างในแล้ว
ฮัลโหลสวัสดีครับ
เราต้องเข็นรถกลับไหมเนี่ย
ไปไหนต่อโอ้โห
อ๋อ
ไม่รถไม่ต้องปะแค่เดินกลับ
น่าจะครบ อ่าใครอยู่ก็อยู่นะไปละ
เดินกลับกดปุ่ม
เสียงอะไร
เฮ้ยไอ้ทันเจอ
อะไรอะไรอุ้ยอะไรวะ
มามันนี้
เอาใครตายอ่ะ
กูไม่รู้กูแอบก่อน กูแอบก่อน
มีใครตายปะ
ไม่มีไม่มีมันเดินอยู่ข้างกู
มันดีเทคเสียงปะมึงว่า
ไม่น่านะ
ฮัลโหล
หรือเปล่า
ไม่ detect
มันยังเดินอยู่เลย
ชิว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 ๆแล้วเป็ดเป็นที่อะไรเนี่ย ค่อยๆเคลื่อนที่ไปข้างหน้าด้วยวิธีการโห
ไอ้เหี้ยโดยทีกันโห
มีปะ โอเค save save กูพาเพื่อนมาด้วย
ไปทีละนิด โอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ไปแล้ว อุ้ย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 
อุ้ยอะไรวะอุ้ยอะไรมันมาอย่าง
ไม่มีไม่มีรอเล่น
ไอ้สัส
พูด ไป go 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 go
ไม่มีไม่มีล้อ เล่นล้อเล่นเลยเหี้ย
ไอ้
กวนตีน
go go
ไอ้เหี้ยเดินเดินเดินสับเดินสับ
อันตีจังกันนอต โอ้ไอ้เหี้ย20,000 20,000 20,000
วัด
อะไรวะ
เดี๋ยวอะไรเนี่ยมึงหยิบอะไรมาเนี่ย23,000
เชีย23,000เลยว่ะเราอยากได้ 25,000เนี่ยหายนิดนึงก็จบละ
What the fuck
ชิว
นี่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 กระดูกไดโนเสาร์22,000เพื่อน
ๆหุยอันนี้ก็ได้เหรอโอ้ my god
อย่าให้ล้มอย่าให้ล้มอย่าให้ล้ม
อ่ะเดี๋ยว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 กูช่วยอีก
มานี่มานี่ดึงมาดึงมาดึง
กูโอเคได้อยู่ อ่ะ กูปล่อยก่อน กูปล่อยได้ปะวะ
เฮ้ยเชี่ยเหลือสองมือแล้ว
ปล่อยปล่อยกันนะปล่อยกันนะ
โอเคโอเคปล่อยก่อน ได้ปะ
จับฐานนะจับฐานกูจับฐาน มึงจับหัวมึงจับหัวยกกลับไปที่ฐานโม่
โอ้โห
โอ้ยเย็นแม่ 15,000เอ้ยอย่าลดแล้วอย่า
เชี่ย
แค่เหยียบนิดเดียวมึง
ลดแล้ว
ไอ้ทันมึงไอ้ทันมึงจับหัวมึงจับหัวมึงจับหัว
หายไป 5,000เลยเหรอ โอเคกูจับหัวนะ
เออออกได้แล้วออกได้แล้วออกได้
โอเคสวยสวย
ไม่เหลือ10,000อี
เฮ้ย
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ยรีบเอาเข้าเร็วรีบเอาเข้าเร็ว
อย่า หยุดหยุดหยุด
ออกมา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 
ออกมาออกมาออกมา
อ่าได้ว่าสบายละเกมนี้ อันนี้ก็ โอ้อันนี้เปิดได้
เหมือนกัน
1,100 ไม่มีใครเห็นนะ
ไอ้สัตว์รถชน
มึงเลยตัวดีม่วง
สีม่วง
นี่2,700 2,700
ใจเอตัวเอง
รู้
อุ้ยอุ้ยเฮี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 ย
เฮ้ย เออกระโดดกระโดด
ว้าย ว้ายว้ายโอ้ยมันไม่มีอะไรให้หลบเลยเฮียโอ้ย
เฮ้ยแอบแอบแอบแต่ตัวนี้นะ
ไอ้สัตว์ ไม่มีอะไร ไม่น้ำหมด
เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ ไอ้เหี้ยเชิญ
stamina หมดแล้วไม่มีโต๊ะให้หลบเลย
ไอ้ทันไม่เคยหลบอย่างนี้ไอ้เหี้ย
มึง
โอ้ my god โอ้โหแล้วแม่งแคมป์อีกแล้ว
เอาเฮ้ย ไปสักที
เฮ้ยไปสักทีวะ
กูแอบเดินออกไปเลยเอ๊ะ
อย่าเพิ่งส่องไฟไปอย่าเพิ่งส่องไฟ
มัน detect ไฟด้วยเหรอ
เฮ้ย
อุ๊ยกลับมา
แม่มันกลับมา เอาไปทันไปล่อด้วยเอาไปทันไปล่อด้วย
ขาวเลยใช่ปะ
อุ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย
โอ้เฮียห้องอย่างกว้าง เฮ้ยมีรูตรงกลางด้วย
หลุม ไม่มีอะไรมันหลุมเปล่า
อุ้ยเป็ดอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
โอ้โห ตัวเฮีย
เหยียดแม่
โว้ยโว้ว
เฮ้ยไอ้สัตว์
อุ้ย โอ้ โอเค
เอ้ยไอ้เหี้ยมีระเบิด ไอ้เหี้ยเหี้ย
ๆเกิดอะไรขึ้นมา
มันคือมันเป็นเป็ดแต่มันพาเพื่อนมาอีกตัวหนึ่งเป็นมีระเบิด ไอ้เหี้ย
เอาวะเราแยกกันแล้วครับสองคนนี้ จะทำได้หรือไม่ อู้
เหี้ยอะไรเนี่ยกูไม่กล้าคิดเลยคิดแล้วมันจะแดกกูเลย นั่นไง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 
เออ อ่ะ
บ๊ายบาย
ล่วงไปแล้ว โหเราลบพันเลยเหรอ
อุ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
อุ้ยเชี่ย
เชี่ยละ
เดี๋ยว เฮ้ย โอเค คืออะไรอ่ะ
โค้ด help help
ฮะ
ช่วยด้วย
เชี่ยอะไรเนี่ย
กูโดนสิง
ไอ้
กูโดนสิง
เชี่ยอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยรถไอ้ มึงต้องฆ่าผีเนี่ยเหรอ
มันสิงกูทำไงวะ
เอ้า
เออกูกระโดดลงมาตาย
ไม่นึกว่าไฟเองไอ้เหี้ย
อุ้ย อู้มาแล้ว แล้วจัดการกับมันยังไง อุ้ย โอเค
ปิดประตูให้มันระเบิดกันเองเย้เท่
เชี่ย
โคตรเท่
แต่ว่าขาดอีก10,000อยู่ดีนะครับ เฮ้ย เอ้า ตู้ที่เชี่ยนี่ก็ได้เหรอเนี่ย แดม เท่าไหร่วะนะ ยกไปไงก่อน
มึงจะเอาไปยังไงก่อน
เฮ้ย แต่มันไม่ไกลนะ เอาแล้ววะ มีแผนแล้ววะ อุ้ย เชี่ยนี่อีกแล้ว ยอมมอบไหม มันไม่ทำอะไรเราปะวะ มันแค่สิงเฉย
มันพ่นน้ำมันพ่นอ้วกใส่แล้วมัน
อ้าวเฮียแม่งไม่สิงด้วยกวนตีนจัด
อุ๊ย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 
เอ้าตัวใหญ่มา
เลือดลดเลือดลดครึ่งหลอด
<laughs> ปัญหารุมเร้าเนาะ เครียดเครียด
กลวยมันเล่นไม่ได้ไอ้เหี้ย มันของโคตรแพงเลย25,000ไอ้เหี้ย
เครียด ก็จบกันไปแล้วนะครับ
จะผ่านด่านยังไงวะ